อีกหนึ่งความงดงามที่น่าเก็บสะสมมากนะครับ เหรียญอายุยืนรุ่นแรกหลวงพ่อทอง สุทฺธสีโล เกจิดังแห่งวัดบ้านไร่ที่มีความเมตตามากๆนะครับ กับเหรียญอายุยืนรุ่นแรก รายการนี้เนื้อเงินหน้าทองคำจัดสร้างเพียง 99 เหรียญนะครับ แต่เหรียญนี้พิเศษหน่อยนะครับ เลขโค้ดลงท้ายด้วยเลข 4 จะเป็นตัวพิเศษหลังแบบนะครับ จัดสร้างเพียง 10 เหรียญนี่ครับ สวยงามมากเลยครับเพื่อนๆ ทีมงานสยามนาคาเป็นผู้จัดสร้างมวลสารดีเปี่ยมด้วยพุทธคุณ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไป หลวงพ่อทอง สุทฺธสีโล คุ้มครองทุกๆท่านนะครับ